ก็ขอนำทางที่ผู้ที่รับเดือดร้อนเนี่ยขอขอผู้แทนเลยแล้วว่า ขอได้ชี้แจงหน่อยว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรแล้วก็ทำทำให้ต้องต้องมีความเดือดร้อนประมาณนี้
แต่เจ้าพนักงานก่อนที่จะมาทำ ไม่เคยแวะเวียนมาหาเราเลย ละเมิดสิทธิ์ ของประชาชน
ประชุมสภาเนี่ย เคยมีโครงการนี้เข้าไปสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกเป็นสมัยประชุมแรกที่เข้าประชุม ซึ่งผมจำได้ดีเลยว่าเพราะมีเอกสารแค่สามแผ่น นะครับมีเอกสารแค่สามแผ่นคือ ภาพถ่ายดาวเทียม ใบปากหน้าโครงการสถานที่ตั้ง ซึ่งวันนั้นเนี่ยมีการอภิปรายกันเนี่ย ซึ่งครั้งแรกเนี่ยการการก่อการก่อสร้างพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยครับ มันไม่ใช่พื้นที่ของเขตเทศบาลท่าผา ผมถึงถามว่าแล้วทำไมเทศบาลท่าผาเอาเข้าสภามาก่อนเจ้าของพื้นที่ อ่านะครับอย่างนี้นะครับ และนี้วันนั้นเนี่ยมีมติไป หกต่อห้าหรือเจ็ดต่อห้าเนี่ยผมผมจำจำนวนไม่ได้ แล้วโครงการเนี่ยกลับไปเข้าเทศบาลเกาะคาโดยเจ้าของพื้นที่จริง เขาไม่ผ่าน เรื่องนี้ก็เงียบไป มาอีกทีนึงโผล่มาจะตั้งที่บ้านนาเวียงที่ตำบลท่าผา ก็ไม่มีการมาทำพิชาประชาคมหมู่บ้านมา เอกสารสามแผ่นเหมือนเดิม เอกสารรายละเอียดโครงการไม่มี แบบแผนการสำรวจไม่มี การสำรวจความคิดเห็น ไม่ไม่มีประกอบมานะครับเออ แล้วผลกระทบไม่มี ครับมีแต่เสนอข้อเนี่ยอย่างที่นั้นว่าข้อดีทั้งหมดแต่ทุกอย่างบนโลกเนี้ยข้อดีถ้ามันมีดีมันก็ต้องมี ข้อเสียด้วยถูกต้องไหมครับ
ซึ่งไปดูแล้วโอเคเรื่องเรื่องสิทธิ์เรื่องเรื่องความเดือดร้อนนี่ก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเออเขาเดือดร้อนนี่เพราะอะไรยังไงอาจจะมีทางผมเองเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงไม่คาดคิดในในตรงนี้ไปมองแต่ว่าทำยังไงได้หนึ่งประหยัดงบประมาณได้ในส่วนของที่มันจะผ่าถนนเนี่ยเราก็คืนเงินไปเลยบอกไม่ต้องผ่าหนึ่งไปกระทบกระเทือนทำแล้วเนี่ยไม่ใช่มาถึงก็สักแต่ทำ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 เสร็จปั๊บตรวจรับงานกลับ ไอ้ความเดือดร้อนชาวบ้านแล้วแต่เขา แต่ถ้ามันเป็นรางเนี่ยถ้าเป็นรางเปิดแล้วไปกินที่ชาวบ้านโดยชาวบ้านใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่มีแบบอะไรเด็ดขาด เราจะทำไม่ได้เพราะหน่วยงานเราไม่มีค่าเวรคืน นะ
ท่านถือวิสาสะอะไรในการเข้าไปในที่นาเขา ใช่ไหมครับโดยที่ไม่แจ้งชาวบ้านเนี่ยอันนี้คือประเด็น ที่ที่ที่เป็นประเด็นนั้นปัจจุบันเนี้ย ใช่ไหมครับเออผมนำเรียนนี้ว่าชาวบ้านเคยสอบถามผู้นำชุมชนหรือสทหรือ ฝ่ายบริหารไปแล้วแต่คำตอบชัดเจนไม่มี นะครับ
หน่วยงานที่เอามาสร้างให้กับพี่น้องชาวบ้านดีมากดีโครงการดีนะครับแต่ทำบ่ถูกวิธีแค่นั้น
ครับ อืม
ผิดขั้นตอนแค่นั้นครับ
เดี๋ยวนี้มันยังติดอยู่หันอยู่ เขาจะหาวิธีแก้ไขจะยุ่งออกได้ก่อน
ก็ระบายอากาศ
มีนะมันอยู่ในพื้นที่
ต้องกองนะเพราะเราเข้าได้
อยู่ในพื้นที่
อ่า
ลุงออก
เนี่ยเนี่ยคือเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็รู้ ข้อมูลเร็วๆเนี่ยครับ อ่าเนี่ยเออปัญหา
ออกอย่างเดียวคือว่าออกจากที่นาไปเลยครับไม่ต้องมีปัญหาอย่างละ ต่อไปในภายภาคหน้าลูกหลานต่างเต้าไปบ้านไปจองก่อนเกิดเทปูนไปปุ๊บเกิดหน้ามาแตกลงมาแปลงบ้านท่านหน้ามาแตกไปทางหนูจะได้ คือปัญหาตรงนี้ครับ
ที่ที่อยู่ช่วงช่วงไหนครับ
ตรงกลางๆครับกลางๆตรงที่วางวางบ่อน้ำ
ที่ห้องรับรองว่าผ่านเรื่องนะแน่นอนผ่านเรื่องที่แท้อะไร
สรุปไปเลยครับออกจากไหนาไปเลยครับเขาว่าจะไร ออกออก ออกไปแล้ว
ครับ
ครับ
ครับนี่แหละ
ขอดู
มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเองครับนี่มันปัจจัยครับ
สรุปเลยครับ ออกจากที่นาเลยครับ
นั่นแหละเพิ่นเป็นจะให้เอาออกเลยครับ
มีเลยครับ
อ่า
ใจ อันนี้มันผ่านไปละ
ได้ครับจะถึงอย่างคนละไรสารคนละ
มันผ่านไปละ
ครับครับ
เดี๋ยวมันช่วยกันแก้ปัญหาเนาะ ว่า คนกันที่มา
ครับครับ
พระเจ้าเป็นตัวกลางเนาะอยากจะให้ว่าเออชาวบ้านทำได้แค่ไหนทางราชการทำได้แค่ไหน แล้วเขาลองไปสำรวจ ของเขาก่อน ว่า
ครับ พื้นที่ของเปิ้นน้ำมีนิดเดียว ปีปีเรื่องทำนามาเรียกครอบครัวเปิ้นยังบอกพอเลยครับต้องไปซื้อ เสียพื้นที่ไปแห่งเนี่ย เขาก็ต้องหันใจคนที่เปิ้นเสียนะครับเนาะเปิ้นไม่ใช่ว่าเปิ้นคัดนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ง่ายออกจาก ในพื้นนาของเปิ้นถ้าไปอยู่ที่เดิมที่คุณขีดถนนไว้ จุดจุดนั่นแค่นั่นนะครับ
เก้ากว่าล้านเนี่ย ผมว่าบ่ต้องหยุดบ่ต้องนี่ที่ว่าที่ท่านว่าเซฟประหยัดงบงานเนี่ยนะผมว่าใจให้หมดนะครับ
ไม่มีแล้วมั้ง
เอาให้หมดเจ็ดสิบเก้าล้านนี่ผมว่า ถ้ามันหมดแล้วมันบ่มีเนี่ยผมว่าไปอย่างแต่มันยังมีอยู่อ่ะคุณหยุดไว้อย่าง
ฮะ
อ่าในในส่วนในเบื้องต้นเนี่ยเราเลาะข้างถนนนะครับพี่ ถนนที่สุดเลยไม่ได้เข้าไปเข้าเข้าไปในที่นานะ
แต่มันเป็นเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน
อ่าแต่แต่ในเบื้องต้นเนี่ยมามามาดูแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นที่เขา
อ่า
ในในเบื้องต้นเพราะว่า ในในการขุดในเบื้องต้นที่ วิศวกรเขาพาลงไปเนี่ย มันอยู่ชายชายถนนเลาะชายถนนไปตลอด นะ
ถามว่าชาวบ้านเขายืนยันคำเดิมว่าไม่เอาออก
ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยแต่ผมถึงบอกว่าตอนนี้เรารับฟังเราไม่แน่ว่าคนที่มาเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่สิทธิ์จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับก็ขอไปขอไปสอบสิทธิ์ดูก่อนว่าที่ตรงนั้นเป็นเรื่องของชาวบ้านจริงไหม แค่นั้นเองไอ้เรื่องแก้แก้ปัญหานั้นมันต้องแก้อยู่แล้วมันต้องแก้ใช่ไหมครับมันอย่างที่ผมนำเรียนนั่นแหละ ก็ว่าคือมันทำแล้วมันทำทุกอย่างมันทำได้แต่ว่าทำในถูก ถูกใจถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมาพิจารณาอีกทีนึงเพราะโครงการนี้มันโครงการมันมันแล้วเสร็จแล้วนะครับพี่
การปรับปรับแปลนระหว่างการดำเนินงานถูกต้องไหมคะ
อ่า ในในในแนวท่อนะแนวท่อในในในแนวท่อนะเอาลงข้างล่างถูกต้องครับ
ระหว่างที่ดำเนินงาน ไม่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมที่ขออนุมัติงบมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้คือรู้ปัญหาแล้ว นะครับก็เลยมันมันคือเจ้าของที่ตรงไหนเอออยากจะแก้ตรงไหนคืออยากจะรับฟังก็รับฟัง
ออกหมดเลยครับเดี๋ยวนี้ต้องแก้ปัญหาหมดเลยครับต้องออกแค่นี้ครับแก้ปัญหาหมดเลยออกหมดเลยครับ ว่าว่าที่เจาะเดิมๆนี่ครับ
เขาก็ยืนยันจะให้ออก แต่มันก็ต้องฟังเหตุและ
มัน
ของ
มัน
เนี่ยอย่างที่ผมว่า
ครับเดี๋ยวผมบันทึกแจ้งครับ คือไอ้ตัวนี้ครับที่เจาะวางตัวนี้
เมตรปลายไว้สี่เมตร
สองเมตรเนาะ
นี่รุ่นเนี่ย เขาสี่เมตรบอก
เราเราเราครับ
มาจากที่กรีดมันอ่ะ
น้ำน้ำไหลของตัวเลยอ่ะ